สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะสำหรับชาวราศีธนูจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมเนาะ อืม <laughs> Justice มาเลย อ่าไพ่กฎหมายมาเลยนะคะ ในช่วงปีใหม่แม่ ไม่ค่อยดีเนาะฉลองปีใหม่ด้วยกัน <laughs> เออ มีประเด็นทางด้านกฎหมาย อ้าวมันถึงการอาจจะเป็นการตัดสินใจด้วยก็ได้นะ Justice จะหมายถึงการตัดสินใจ การทำอะไรให้มันแบบสมเหตุสมผลนะคะ การทำอะไรโดยใช้เหตุผลนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรก็ต้องใช้สติสตางค์สักนิดนึงนะคะ ในช่วงของช่วงของวันปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย เรื่องอะไรใหม่ๆ มันก็เข้ามาเป็นประเด็นเรื่องการละเล่น อะไรที่มันสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจอะไรเงี้ย ก็ขอให้มันอยู่ในขอบเขตแล้วกันนะคะ อืม มีเรื่องห้าเหรียญมาด้วยคือเขาเรียกอะไรอะเล่นก็เล่นให้มันพอควร เฉลิมฉลองก็เฉลิมฉลองให้มันพอควร สนุกสนานก็สนุกสนานให้มันพอควร อย่าไปสร้างความลำบาก หรือไปรบกวนคนอื่นอย่างเงี้ยเขาก็จะแหมเขาก็จะไม่ชอบเนี่ยสิบเหรียญเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือละแวกบ้านเราอะไรประมาณนั้นนะคะ บางทีคือ ถ้าเกิดว่าเขาเรียกอะไรอ่าอยู่กับสภาวะแวดล้อมแวดล้อมที่เราอยู่อะนะคะ คือก็ต้องใจเขาใจเราไงนึกออกไหมบางคนแม่งเปิดเพลงเสียงดังเลยลันลาอะไรอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ไหวนะ เอาให้มันพอเหมาะพอควรแล้วกันนะคะ <laughs> นะคือเราจะสนุกสนานก็คิดถึงหัวอกคนอื่นบ้างเลยบางทีนะคนอื่นเขาไม่ได้สนุกอยากจะสนุกกับเรานะเออบางทีคุณเปิดเพลงเสียงดังเนี่ยเขาก็คุณชอบไงแต่คนอื่นเขาอาจจะไม่ชอบเพลงที่เราเปิดก็ได้นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเรามาระวังนิดนึงนะคะ ใจเขาใจเราเนาะนะคะ อย่าให้อะไรอย่าให้มันเกินเลยก็แล้วกันนะคะอ่ะเรื่องของการงานในช่วงนี้เนื่องจากว่าเป็นช่วงปีใหม่เทศกาลปีใหม่อยู่เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องของความละลาความความ enjoy อะไรเงี้ยมันก็ยังคงอยู่อยู่นะมันก็จะเข้ามาอยู่แต่ทีนี้มันจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไงอีห้าเหรียญหกเหรียญเพราะฉะนั้นช่วงของเทศกาลก็ความพอเหมาะพอควรพอดีมันก็เลยเข้ามามีอิทธิพลมากสำหรับชาวราศีธนูแปลว่าอะไรอย่าจับจ่ายใช้สอยจนเลยเถิดนะคะ <laughs> นะคะถึงถึงถึงแม้ว่ามันจะบอกนานๆมีทีก็ใช่นานๆมันมาครั้งก็ใช่นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสุรุ่ยสุร่ายเกินไปอันนี้ก็จะลำบากในภายหลังเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้สติให้เยอะๆขึ้นนะคะอะไรที่ควรใช้ก็คือใช้อะไรที่ไม่ควรใช้ก็คือเก็บเก็บบ้างอะไรบ้างนะคะให้มันสมเหตุสมผลนะคะคือจริงๆแล้วโดยเฉพาะแบบเนี่ยซื้อของซื้อของฝากอืมใช่ไหมของฝากโหบางคนญาติเยอะมากให้คนนั้นแล้วไม่ให้คนนี้ก็ไม่ได้อีกอีนี่ก็ซื้อแจกไปเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยเอาต้องพูดบางคนสำหรับบางคนนี่คือไม่ใช้ก็ไม่ได้นะไม่ซื้อไม่ได้อีกไม่ให้ก็ไม่ได้อีกนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้น <laughs> ก็เลยได้บอกเอาที่มันพอเหมาะพอควรเอาที่เราโอเคแล้วก็ก็โอเคเลยประมาณนั้นด้วยคือสิ่งที่สำคัญคืออะไรที่มันเป็นการให้เนี่ยบางทีมันก็คนที่เขาเข้าใจมันก็เจ็บถ้าเขาเข้าใจแล้วก็ดีเพราะไม่งั้นคนที่ลำบากคือตัวเราเนี่ยเห็นไหม คนที่ลำบากบนตัวเรา เพราะฉะนั้นคนที่เป็นครอบครัวหรือสมาชิกในภายในครอบครัวนี่คือสิ่งที่สำคัญถึงแม้ว่ามันจะนานๆมาทีก็จริงนะแต่ไม่ควรที่แบบ มาสร้างความลำบากให้กับเรา บางคนนี่คือแบบให้ไปแล้วโดนด่าอีกด้วยว่าอุ้ยจะเป็นมาให้น้อยแต่อุ้ยจะเป็นมาให้ ขี้กากแถอะไรนึกออกไหมคะคือมันเป็นประมาณเนี้ยคือให้แล้วอีนี่ยังโดนด่าอีกอะ <laughs> ไม่ถูกใจ เออคือเนอะอะไรก่อนอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะมันคนที่เป็นครอบครัวเดียวกันทำไมคุณถึงแบบ อะไรคุณจะไปคาดหวังอะไรขนาดนั้นน่ะนะบางทีคือ ด้วยสภาวะการในปัจจุบันนะ เออมันก็ไม่ได้หมายความว่าแหมจะมีเงินถุงเงินถังอะไรขนาดนั้นเนาะ อืมก็จะเป็นประมาณนั้นแหละเอาเอาเป็นว่าในช่วงนี้นะคะเรื่องของการงานการเงินเนี่ยนะคะเรื่องการเงินอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ใช้ใช้จ่ายเยอะมากปานนั้นก็ยังไม่ถูกใจนะคะ ก็จะมักจะมีปัญหากับนี่แหละ กับคนที่บ้านที่เขาไม่ค่อยเข้าใจเราสักเท่าไหร่แต่ว่านั่นแหละแต่เราเองก็ต้องเป็นคนที่แบบว่าเอออย่าไปอะไรกับใครมากนะเพราะเดี๋ยวมันผ่านมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะคุณขามันช่วงระยะเวลาแค่สั้นๆนะแค่ประเดี๋ยวประดาวนะมันไม่มีอะไรหรอกเพราะนั้นก็ทำใจให้มีความสุขดีกว่าเนี่ยบางทีแทนที่จะมีความสุขไม่สุขอะไรเห็นไหมเดี๋ยวซันเข้ามาเป็นอุปสรรคแทนที่จะลันลาสนุกสนานมันไม่ใช่แล้วเพราะว่านี่แหละ ที่บ้านเนี่ยคือแบบ อะไรก่อนนะเออพวกนี้ก็ รักเฉพาะเงินน่ะรักเฉพาะของอ่ะไม่ได้รักในตัวเราตำหนิติเตียนอะไรเงี้ยเราก็บางทีเราอาจจะรู้สึกน้อยน้อยอกต่ำน้อยเนื้อน้อยใจได้ด้วยอีห้าเหรียญนะ น้อยเนื้อต่ำใจเงี้ยโอ้ให้ไปแล้วแม่งยังด่ากูอีกอะไรประมาณนั้น เออนะเราก็ทำเท่าที่เราทำได้แล้วอะไรเงี้ยแลดูทุกคนจะไม่ค่อยเข้าใจเราสักเท่าไหร่นะคะเพราะนั้นก็จะเป็นเรื่องของ ของความรู้สึกมากกว่านะที่เรารู้สึกว่าเออทำงานก็งั้นๆแหละนะคะ นอกจากนี้นะมันยังหมายถึงงานงานที่เราทำเนี่ยเราอาจจะได้เงินเดือนน้อยไปหน่อยก็ได้นะคะอืม นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยบางทีเราอ่ะอาจจะมองว่าเราอาจจะลองหางานใหม่ๆดูก็ได้นะเปิดปีใหม่มาอยากหางานใหม่แล้ว สำหรับบางท่านนะ ก็เอาว่ามันก็มีโอกาสหรือมีแนวทางใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะต้อง ระยะเวลาหนึ่งต้องผ่านช่วงเวลานี้ไปก่อนนะถ้าใครอยากจะเปลี่ยนงานนะในช่วงนี้นะคะบางทีเนี่ยคือ คุณอาจจะได้ค่าจ้างต่ำกว่าที่ควรจะได้ด้วยบางคนเรียนเยอะอะเรียนสูงเนี่ยเห็นไหมเด็กให้ ไฮโรแฟนโผล่มาแล้วเนี่ยแปลว่าเป็นคนที่เรียนสูงมีการศึกษานะคะแต่ว่าทำงานไม่ค่อยได้ตังค์อะ แต่อย่างที่บอกนะบางทีมันขึ้นอยู่กับสายงานสายอาชีพเราด้วยนะบางทีบางสายอาชีพนี่คุณเรียนกันเยอะมากนะคะ คนเรียนกันเยอะอ่ะ ต่อให้จบสูงก็เถอะนะมันก็ได้แค่นั้นเงินเดือนมันก็จะตันอยู่แค่นั้นเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยคือเราก็ต้องดูด้วยว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่อยากบอกเด็กๆน้อยๆนะคือบางทีคุณต้องเข้าใจนะว่าสายที่เขาฮิตเรียนเนี่ยคือ ยิ่งคนเรียนเยอะเท่าไหร่การแข่งขันมันก็ยิ่งสูงนะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ต่อให้คุณมีใบปริญญาก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะได้เงินเดือนเยอะนะ แต่มันจะเป็นเอ่อมันจะได้เงินเยอะตามความสามารถอย่างที่บอกนะคะว่าการแข่งขันมันสูงไงเพราะการแข่งขันมันสูงคนที่เก่งกว่าย่อมที่จะได้ผลประโยชน์ที่ดีกว่าด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องพิจารณาให้เยอะๆนะคะในการเรียนของเรานะคะ อ่ะ ทีนี้มาดู เอ่อ ปัญหาในที่ทำงานมีไหม จริงๆแล้วที่ทำงานก็อาจจะไม่ค่อย อืม มันอาจจะมีบ้างนะที่ความคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยกันนะคะ ในที่ทำงานเมื่อต่างคนต่างคิด บางทีเราเองรู้สึกเหนื่อยหน่ายท้อใจอ่ะ บางทีเราทำอะไรไปแลดูจะไม่ค่อย ไม่ค่อยมีใครเห็น <laughs> ไม่ค่อยมีใครเห็นค่าอะไรไหม เออ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้น คือมันให้ความรู้สึกว่าชาวราศีธนูเนี่ยในช่วงนี้นะ ถ้าเรื่องการงาน คือคุณมักจะมีประเด็นกับคนอื่นๆ อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นน่ะ มีประเด็นกับคนรอบข้างรอบตัวนะคะ คือเข้ากับใครไม่ค่อยได้อะ คือพูดอะไรไปดูจะไม่ค่อยมีน้ำหนัก อืม ไม่ค่อยมีน้ำหนักอะไรสักเท่าไหร่ คือคนที่จะเข้าใจเรามันจะมีน้อยมากนะคะ เออ น้อยมาก คนที่รักเราก็จะน้อยลงไปด้วย ไม่ค่อยมีคนรัก ไม่ค่อยมีคนชอบอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่อย่างที่บอกนะคะ บางครั้งเนี่ยชีวิตคนเราคือ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด จำเอาไว้นะคะ ทำในสิ่งที่ควรทำอะนะ มันก็จะไม่ประเด็น ไม่มีปัญหา แปลว่าอะไร แปลว่าเราเองก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของเราด้วย ในส่วนของเรานะคะ ความรับผิดชอบ ส่วนของเราก็คือจบแค่นั้นนะคะ ใครจะไม่รักไม่ก็ช่าง อืม นั่นแหละ ผลงานอาจจะออกมาไม่ถูกใจก็ต้องพยายาม บางทีก็ต้องเรียนรู้ก็ปรับปรุงตัวเองด้วยเนี่ย ไพ่เก้าไม้เท้านี่แปลว่าตำหนิติเตียน อืม อาจจะถูกคนอื่นกดดันเยอะ ถูกต่อว่าเยอะ อืม อะไรประมาณนั้น เราก็แค่รับ รับเข้ามาแล้วคิดว่าโอเคนี่เป็นคำแนะนำที่ดีที่จะทำให้เราได้ improve อะ ปรับปรุงตัวเองใหม่นะคะ เราอาจจะต้องมาทำความเข้าใจกับตัวเองใหม่นะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจกับสังคมหรือสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเราใหม่ด้วยนะคะ ก็ต้องเนี่ยคิดพินิจพิจารณาด้วยว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงตำหนิเรา เอ๊ะ ทำไมเขาถึงต่อว่าอะไรเรา เราด้วยเหตุอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีคนอาจจะรู้สึกไม่ค่อยแฟร์ก็ได้สำหรับคุณ คุณถึงได้ justice ไง แต่ถ้าคุณต้องการความยุติธรรมอ่ะ เออ ทำไมถึงอะไรอะไรก็กูอะไรเงี้ย <laughs> อะไรก็กูหมดอะไรเงี้ย มันอะไรนักหนาอะไรประมาณนั้นนะในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่ารู้สึกกดดันก็อาจจะรู้สึกกดดันนะ แต่คุณเป็นคนที่เป็นคนที่ไม่ยอมใครนะ เป็นคนที่ไม่ยอมใคร แล้วอย่างที่บอกเนี่ยคือ fairness มันต้องมา เอ่อ ท้ายสุดแล้วคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่ามันก็ต้องมีแหละว่า เออ เราอาจจะดีบ้าง อาจจะมี มีดี มีไม่ดีบ้างเนี่ย แต่ว่ามันไม่ควรที่จะแบบทุกอย่างต้องมาลงที่เราอะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่เนาะ อ่า เราอาจจะรู้สึกงั้น เพราะในช่วงนี้คือคุณจะมีประเด็นกับคนอื่นเยอะนะ คนไม่เข้าใจเราก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นช่วงนึงที่เราเองก็ต้องแบบนิ่ง The Hangman คือการนิ่งคิดนะคะ นิ่งคิด คิดนี่คือคิดว่าจะเอายังไงกับชีวิตตัวเองต่อนะคะ จะเอายังไงดี สมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสังคมที่ว่าใครๆก็ไม่ต้อนรับ ใครๆก็รังเกียจเรา ใครๆก็ตำหนิต่อว่าเรา ทุกอย่างมาลงที่เราหมดเนี่ยคือมันเป็น toxic นะ เป็นสังคมที่เรารู้สึกว่าทำอะไรไปมันไม่ ไม่ดีเลย คือจริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่บอกนะคะว่าการคิดพินิจพิจารณาเนี่ย มันรวมไปถึงว่าการพิจารณาตัวเองด้วยนะคะว่า เอ๊ะ เราทำไม่ดีจริงหรือเปล่า การที่เราแบบต้องการให้คนอื่นแบบ treat เราดีๆเนี่ย คำถามคือว่าแล้วเรา treat คนอื่นดีพอไหม หรือ treat ไปในทิศทางไหน นะคะ คือทุกอย่างมันแน่นอนแหละว่าเวลาที่มันขึ้นไพ่ลักษณะนี้คือความเป็นธรรมมันต้องมานะคะ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมาลงที่เราแปลว่าเราอาจจะมีบางส่วนอะไรบางอย่างที่ทำให้คนอื่นเขาไม่ชอบหรือเปล่า เราอาจจะไปทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คนอื่นเขารังเกียจหรือเปล่า นะคะ ก็ต้องดูตัวเองด้วย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ บางทีเราอย่าติดเล่นเกินไปไหม เออ เราอาจไปแหย่คนอื่นบ่อยไหม ไปแกล้งคนอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ที่บางครั้งบางคราวเนี่ยเราเองก็ควรที่จะต้องแบบว่าปรับปรุงตัวเองด้วย เช่นเดียวกันนะคะ นี่คือความยุติธรรมที่แท้จริงนะคะ เวลาขึ้น justice ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเข้าข้างเราเสมอไป มันไม่ใช่นะคะ มันหมายความว่าเราเองก็ต้องคิดทบทวนตัวเองด้วยนะ ว่าเราไปทำอีท่าไหนทำให้คนอื่นเขาไม่พอใจเนี่ย The Sun เลยเข้ามาเป็นปัญหาคือติดเล่นนะคะ เล่นเยอะเกิน มากเกินไปอะไรประมาณนั้น ก็อาจจะทำให้คนเขาไม่ชอบเรา เวลาที่คนไม่ชอบคุณจำเอาไว้นะ เวลาที่เขามีทัศนคติที่ไม่ดีที่คือมันจะไม่ดีตลอดเลยนะ นึกออกไหม ต่อให้คุณมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตามนะคะ เวลาที่เขามีความแบบมีแบะได้จุดกับเราเมื่อไหร่เนี่ย คือแบบมันก็จะยาวนานมากกว่าจะแก้กลับมาได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าทำ อย่าหาทำอะไรที่มันแบบ เออ ที่เป็นแค่ความสนุกแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วแบบมันจะติดตัวคุณไปตลอดนะ อืม อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังให้ดีก็แล้วกันนะคะ มาดูเรื่องของ อ่า ความรักความสัมพันธ์ภายในบ้านเนี่ย อย่างที่บอกว่ามีปัญหาชาวบ้านเนี่ยให้อะไรไป <laughs> คนเขาก็ไม่ชอบนะ บางทีมันจะเป็นการกลั่นแกล้งนะ อีนี่ชอบแกล้งก็ได้นะ <laughs> ใครจะไปรู้ คุณอาจจะชอบแกล้งเขาก็ได้ เออ แบบนี้ อย่างที่บอกไง คือทำอะไรแบบเล่นๆสนุกๆอ่ะ บางทีมันก็จะติด อืม ติด ติดเป็นภาพแล้ว แล้วก็แบบโอ้โห แล้วก็แย่เลย แทนที่จะเป็นเทศกาลที่มีความสุข มันก็จะกลายเป็นเทศกาลที่แบบมีแต่คนตำหนิเราอะไรแบบ มันก็ไม่มีความสุขแหละ เพราะฉะนั้นก็เอาให้มันพอดิบพอดี ให้มันพอประมาณก็แล้วกันนะคะ คนโสดเนี่ย คนโสดมีโอกาสจะโสดไหม เออ ก็มีโอกาสที่จะโสดแหละนะคะ <laughs> คนโสดถามว่ามีโอกาสที่จะโสด เพราะว่าอะไร ด้วยความที่รู้สึกว่าโอเคแหละ แต่มันมีคนที่ชอบเราอยู่นะเนี่ย ได้หนึ่งถ้วยอยู่ เพราะฉะนั้นคือมันก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะ สำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่รักเราจริงๆนะ คนที่สามารถอยู่ร่วมกันกับเราได้ แต่อย่างที่บอกว่าให้ใช้ระยะเวลานะคะ บางทีก็คือมันอาจจะเป็นเพียงแค่ความรู้สึกชั่วครั้งชั่วคราวที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนโสดก็ดูดูกันไปก่อน อ่า ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ The Lovers เข้ามาเป็นอดีต เพราะนั้นก็ <laughs> มีโอกาสที่จะได้เจออดีตคนรักก็ได้นะคะ อดีตแฟน อย่างที่บอกนะคะ เป็นช่วงของการพบปะสังสรรค์ การกลับไปยังบ้านเกิดเมืองนอนอะไรประมาณนี้ โอกาสที่จะเจอคนเก่าๆ อาจจะเป็นเพื่อนเราก็ได้นะ ไม่ใช่แฟนก็ได้นะ หรือเป็นแฟนเก่าก็ได้ด้วย เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเจอคนเก่าๆ ที่เคยแบบมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจเป็นช่วงที่เราแบบลันลา คือแบบได้พูดคุยทำความเข้าใจกันอะไรประมาณนั้นมากกว่า อ่ะ ให้อภัยก็ให้อภัยได้อะไรประมาณนั้นนะ อโหสิให้กันอะไรประมาณนั้นนะคุณ บางทีก็เรื่องที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ เราก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตก็จะเป็นลักษณะนั้นเนาะ ทีนี้เนี่ยตัวไพ่ Hierophant ก็อาจจะเป็นการทำบุญทำบุญได้ด้วยในช่วงนี้นะคะเนี่ย บริจาคทานอะไรตังก็ไม่ค่อยมีนะ <laughs> ตังค์ก็ไม่ค่อยมีตังค์เอาบริจาคเท่าที่เราไหวอืมเอาให้มันพอประมาณอะไรประมาณนั้นในช่วงนี้นะคะ เรื่องการทำบุญก็มานะ <laughs> ทีนี้นะคะคืออ่าเหมือนกับบางทีเราอาจจะรู้สึกเหมือนว่าเราลำบากไงเราอาจจะไปขอพรขออะไรอย่างเงี้ยเออทำบุญเผื่อมันจะดีขึ้นอะไรประมาณนั้นเนาะอ่าก็คิดในแง่ดีเข้าไว้นะคะทีนี้เราคนที่มีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้ก็ลั้นลานะคะเออเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแบบเออกลับไปที่ครอบครัวไปที่บ้านอะไรประมาณนั้นเนาะเออนะคะก็ใช้เขาเลยไปไปใช้แบบ ก็นั่นแหละกลับไปบ้านพ่อบ้านแม่อะไรประมาณนั้นนะคะในช่วงนี้นะคะไปใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ตรงนั้นเออก็อาจจะมีแบบ เออเขาเรียกอะไรอ่ะอาจจะมีเรื่องของการเนี่ยค่าใช้จ่ายเข้ามาเป็นประเด็นอยู่ดีนะคะเพราะนั้นก็เรื่องคู่ครองเนี่ยก็คือ ไปอยู่กับครอบครัวขนาดใหญ่ในช่วงนี้นะคะไปทำบุญก็ทำบุญกับที่บ้านอะไรประมาณนั้นนะคะที่บ้านก็อาจจะมีการทำบุญในช่วงนี้ด้วยก็ได้นะคะ อืมเป็นค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนกับเป็นเอ่อเป็นเทศกาลที่แบบทุกคนต้องทำอ่ะ เอออะไรประมาณนั้นต้องกลับไปเจอกันประมาณนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าในแง่ของ The Sun เนี่ยเวลาที่คุณกลับไปบ้านมันก็จะมีบางคู่นะคะที่แต่งงานกันไปแล้วเนี่ยยังไม่มีลูกนะ The Sun เข้ามาเป็นอุปสรรคนะคะเพราะฉะนั้นคู่รักบางคู่นี่คือจะมีลูกยากนะคะหรืออาจจะมองว่าการมีลูกนี่เป็นภาระ นะคะแต่ว่าที่บ้านนะก็อยากให้มีไงเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ พิจารณาด้วยนะว่าควรจะมีได้แล้วเพราะว่าด้วยวัยอ่ะวัยที่มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้การมีลูกมันจะยากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามันอาจจะทำให้ลำบากก็จริงนะแต่ว่าการมีลูกเนี่ยมันก็สืบเชื้อสายอะไรประมาณนั้นก็ว่าไปก็แล้วแต่นะคะจริงๆแล้วเนื่องจากว่าผู้คนในสมัยนี้เนี่ยเรื่องของการมีลูกแต่ละคนก็มีความคิดที่ไม่เหมือนกันบางคนแต่งงานกันไปแล้วก็ไม่อยากมีลูกก็ก็มีเยอะแยะอยากจะใช้ชีวิตแค่สองคนอะไรประมาณนี้ฉันไม่อยากจะมีภาระอย่างเงี้ยก็ได้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเอาจริงๆนะถึงแม้ว่าคนอื่นเขาอยากจะมีแต่คุณน่ะไม่อยากมี อืมไม่อยากมีไม่อยากมีมันก็จะไม่มีมันก็แค่นั้นเองนะคะนะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีธนูทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ